กินกับกุ้งกับละ
สบายดี
ปลาหมึกปลาหมี่
สบายดี ท่านผู้ชมกินมังนอด นี่ ใส่เกลือ
กินมะขามโอ้ยครับ
แซ่บๆนะ มาเด้อมาเด้อ แซ่บ แซ่บหลายเด้อ
หลายคนเลย โอ้
เขาถามป่าเช่แค่ว่าได้ป่าอะไรผมกูเอ้าได้กับผมกูได้
ขึ้นมาตะเกียวเข้า
อืม
เขาลงไป
มีมะขามพอพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาตะเกียวเข้ากินชมซะก่อนเลย
เขาเห็นป้าจะจะน้ำลายเห็นป้าบางแดงเขากินส้มมันสิว่า
มะขามมะขาม มะขามกินมันตะวันนี่ดอกมะขามขะแยงเก็บมันตะวันนี่เพราะว่า
ปักเขา
มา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 อยู่ไฮอยู่หน้าอยู่ทงอยู่ท่าคือเก่า นะ
อืม บักบอย
โอ้แซ่บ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 
อ่ะ มาเด้อบักบอยเอ้ยกินมานอดเด้อ
มักนอดมักนอดมักนอดแซ่บแซ่บแซ่บ
กิน อย่าทิมเด้อ
แซ่บหลายเด้อ
ละได้ยังละ ละได้ยัง
เอาไปไป ทั้งน้อยทั้งเยอะเถอะ
น็อตจะบอกเลย
ละกินยัง
น็อต
กินยัง กินยังนะ
โชว์นะกินโชว์นะ กินให้กระเบื้องนะ
เพชรเด้เพชรเด้
มาเด้อกินบังนอดนะอีละเด้อ
เอ็ดเพชรนะเพชรนะ แซ่บแซ่บ ไทยก็ไทยก็ มาเริ่มกินกันเด้อ
ป้าตัวไม่ได้กินเต้หึงอะไรจม กระดึงไปกระดึงมา
ตุ้งคือมึงในเขาแห้งเขากิน อีเล่แม่เมื่อกี้
อีนางมันมีกิน
เพชร แล้วก็แล้วก็เขากินมะขามมึงก็ตา
โถ อืมกินได้
เขากินส้มเลยหลายจักดิ
ขาดขาดชม
เป็นน้ำลงนี่น้ำมา
นี่
ยอมาดูมันนี่ถ่ายรูปให้
เบิ้งเบิ้งจะพา
เขาว่าตอนนั้น
เงียง
ไป
เออ
เขาว่าแม่กัดทีมีได้มีขี้เป็นเดินป้าตัวเองเลยอยู่ ตายบอก ลูกคนเขาตื่นบักกัดนั่น
มังนอดกินมังนอด ขายอันนี้
มาหา
นี่กระเจียวเฮา
หาไม้ขี้
ไอ้เลือดจากมีตายเนาะ
นี่ก็มังนอด
จ้า
ลุงกองจนว่าจะตาย
กินแล้ว ถ่ายสบายพี่น้อง คำใดบ่สุภาพขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง
อันมัดผมก็มีเป็นอีกติดก็ดิคือหูขี้น่ะ
ว่าแบบบ้านๆเฮานั่นแหละ ว่าคือบ้านเฮานี่ล่ะว่าผู้ไทย
อ้าวบักอันนี้ก็มันเอ็นเลยว่ะมันจะเอ็ดกันเลยวะ
มันเยอะนมเอาหัวกินทับแพงไว้ไอ้พวกเอาลังนี่มาเชิญน่ะ เจ้าลังนี่คือโง่นี่หงนมบอก
แซ่บบ่ส้มจ้ะพี่น้องหวาน ของนอดมันชุบแห้งแล้ว
ผู้เดียวมีกระเบิบ เจ้า จะเอามีกระเบิบบ้านนะวันนี้
สุดยอด
จักไปชื้อเลยต่อจะไปมานา
วงนั้น
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไปเบิ่งแม่ชูเลข
วงนั้น
แต่เพื่อ
ไทยแต่
วงนั้น
โทรมาว่าแต่เอาเอา
เก่าแม่นแม่นได้
ยูโซ
เออเนี่ยเขา
ต้นบ่ายก้นวะ
ไปเหอะนี่หลายถึงหัวพัน
โอ้
เลขมาแต่ใส่วะ
มาแต่ไทยแม่นได้ท่องท่องที่นี่แหละไม่ถือ
เออ
พอเรื่องเล็กเด็ดเล็กเด็ดพี่น้องเอ้ย
แต่ก่อนมัน
กินแบบนี้
ว้าย
ป้าบ่ได้ยำตั้งไหนคือแบบละ
หูดังคู่กี้นี่ลานะ
ยำข้างในก็โลบๆอยู่
เจียวบ่แซ่บ
เจียวพอดีเนาะมีเค็มมีไปเลยพอดี
ตักชาแล้วจะบอกตักชา
แซ่บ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 
มือน้ำเขา
อืมยังของอีนาง
อย่าหืนโต๊ะอย่าหืน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มะขามกับหน่วยใหญ่เป็นแต่แซ่บขนาด
เบิด
แจ่วผงเฮานะ
เอ็นเลยว่ะ
มะขามกับผักกะผักสะเงง ขู่อี
แล้วปะทองกินบาดบาดแล้วกู
ช่วยช่วยแล้วก็
ลากินมานอดนี่
ผักสะเงง หุย
หืม กินบองนอดนี่
บุมากินเอาอีกคำนี้ก่อนมา
แม่มึงสิโต
ไปที่โน่นยังไม่มา
โหน้องมะขามหน่อย
ไปชิโน่
ยิ้มแน่
แม่มันอีบุลาเลย
ยิ้มหวานนะ
แม่อีไหนจัน
ยิ้มหวานนะ พอละ
เล่เล่มันน้อย
เอาปิดคลิปสิ
หวานคักดิ
เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามให้เลย
อันนั้นไม่แม่นบ่ฉันตูนเขา
จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ
ส้ม ก็เพิ่ง
แซ่บ
บาย
สบายดี